ครับสำหรับวิดีโอนี้เราก็จะมาต่อกันจากวิดีโอที่แล้วนะครับว่า เมนูต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่เรานะครับปรับแต่งโปรไฟล์ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปใส่รูปภาพให้กับโปรไฟล์ของเรานะครับด้วยการคลิกที่เครื่องหมาย เครื่องจักรตรงนี้นะครับที่เขียน option นะครับตรงนี้จากนั้นคลิกเข้าไปที่ บัญชีของคุณครับซึ่งเป็นภาษาไทย บัญชีของคุณจากนั้น ให้เราคลิกที่ change profile picture นะครับ profile picture นะครับคลิกเข้าไปเพื่อที่จะเปลี่ยนรูป เราก็ใส่รูปของเรานะครับ เราก็คลิกที่ ตรงนี้เลยครับเขาบอกว่าให้ลากรูปมาใส่เราคลิกเข้าไปก่อนเพื่อที่จะไปหารูปของเรา เราก็ไปหารูปหล่อๆของเราสักรูปที่เรามีนะครับ ถ้าไม่มีก็ช่วยไม่ได้นะครับ <laughs> ก็ไม่ต่างจากให้คลิกที่ตัวสีเขียวอย่างเดียวเลยครับ ไม่ต้องไปคลิกอย่างอื่นเลยตัวสีเขียวนี่แหละเขียนว่าโอเค saving กำลังเซฟนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ก็มันก็ขึ้นมาแบบนี้ช่างมันจากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างครับ ก็จะเป็นภาพคล้ายๆภาพเป็นภาพโปรภาพอะไรภาพ cover อะไรประมาณนี้นะครับเราก็ ใส่ไปแบบนี้เขาก็จะให้เราเลื่อนดู เลื่อนภาพแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่มสีเขียวอีกอ๋อกดโอเคตรงนี้นะ ก็ saving กันไป เสร็จเรียบร้อยเราไปดูทดสอบดูคลิกตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเข้ามาดูเห็นไหมครับก็จะได้ รูปของเราสุดหล่อได้มาแล้วนะครับก็จะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับก็ไม่ต่างอะไรจาก Facebook นะครับ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ โอเคทีนี้ หลังจากที่เรา ตั้งค่าตรงนั้นเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาอธิบาย เมนูต่างๆนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเริ่มจากทางขวามือเลยก็ไม่ต่างจาก Facebook ครับก็จะมีปุ่มนะครับ เวลาแจ้งเตือนเวลาเพื่อนแอดมานะครับเราก็รับแอดแล้วก็มีปุ่มแชท คือช่องแชทตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีปุ่มแจ้งเตือนอันนี้จะเป็นปุ่ม refresh หรือว่าปุ่มเวลา อาจจะเป็น ข้อมูลที่ เคยใช้งานแล้วมันจะเก็บไว้ให้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ลิงก์ตรงนี้เป็นลิงก์แนะนำครับเวลาที่เราจะไปแนะนำเพื่อนนะครับเราก็ใช้ลิงก์นี้ไปแนะนำครับ กดคลิกเข้าไปก็จะเป็นชื่อของเรานะครับชื่อ username ที่เราตั้งแล้วก็ตามด้วย futurenet.club นะครับตรงนี้ ก็คือขั้นตอนในการนำลิงก์นะครับลิงก์แนะนำเลยนะครับตรงนี้พูดง่ายๆตรงนี้คือลิงก์แนะนำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเกมอะไรพวกนี้นะครับไม่ต้องไปสนใจ ต่อมาก็จะเป็น step เดียวกันกับ Facebook นะครับก็จะมี add รูปภาพนะครับแล้วก็เราก็จะแท็กไปให้ใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ จะแสดงตัวตนหรือเปล่าว่าเราอยู่ที่ไหนกำลังที่ไหนแล้วครับ ประมาณนี้สมมุติ เราจะหารูปภาพ สวยๆสักรูปสมมุติ เราหารูปภาพเอาเป็นอันนี้ครับผม แล้วเราจากนั้นเราก็ลองโพสต์ดู send นะครับอันนี้จะเป็น send นะ ก็เหมือนการโพสต์นะครับ โอเคเห็นไหมครับก็จะเป็นแบบนี้ ลักษณะก็ไม่ต่างกันกับ Facebook นะครับแล้วก็จะมีปุ่มชอบแนะนำแนะนำคำว่าในที่นี้หมายถึงแชร์นะครับ แชร์แชร์ไปแล้วก็มีคอมเมนต์ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะไม่ต่างมาทีนี้มาดูทางซ้ายมือนะครับ mini page mini page ก็คือหน้าแรกของระบบ futurenet นะครับเราคลิกตรงนี้ก็จะมีช่องกรอก ให้เพื่อนมาสมัครกับเรานะครับ Company ตรงนี้นะครับ ระบบจะได้แสดงข้อมูลของบริษัทไว้นะครับกับเราว่า บริษัทเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงทำมาที่ไหนอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับก็จะมีรูปภาพให้เราได้เข้าไปดูกัน สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลกับเขาได้ครับว่าเราติดขัดอะไรยังไงเราสมัครไม่ได้หรือไงก็ว่ากันไป ครับต่อมาก็มีเป็นinformation ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับคำกิจกรรมของบริษัทเขาก็จะบอกว่ามีอีเวนต์อะไร กิจกรรมอะไรที่เขาทำอยู่แล้วก็มีการประชุมอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองคลิกดูตรงนี้ เข้าไปดูแล้วก็จะมีข่าวสารใหม่ๆเขาก็จะมาบอกเรา ตรงนี้แล้วก็ผ่านไป ซึ่งอาจจะไม่สำคัญมากนักนะครับ ต่อไปทีนี้เรามาดูเรื่องของ Future Game เราคลิกเข้าไป Future Game ก็จะมี ในหมวดของเกมนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปใช้เกมตรงนี้เพื่อที่จะเล่นแล้วก็จะมีคะแนนให้เรา ครับทำให้กิจกรรมของเราเนี่ย ไม่ดีมากขึ้นแล้วก็เราทำให้เราได้เงินนะครับ ตรงนี้เวลาที่เราเข้าไปเล่นเกมตรงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 1 2 3 4 5 ประมาณ 5 เกมลองเข้าไปเล่นกันดูมีโป๊กเกอร์อะไรก็ว่ากันไป ครับ กิจกรรมที่เราทำทั้งหมดนี้นะครับได้ตังค์นะครับอาจจะได้มากได้น้อยก็อยู่ที่เราทำมากทำน้อยนะครับต่อมาก็จะเป็นเรื่อง Business ก็คือเกี่ยวกับธุรกิจของเราที่เราอยู่ในระบบของ futurenet นะครับ ระบบแรกก็คือเขียนว่า Business Business ก็คือ เราสามารถที่จะอัปเกรดให้เป็นสมาชิกแบบ Member ได้นะครับเริ่มต้นที่ 10 เหรียญ10 เหรียญเองครับ10 เหรียญถูกๆนะครับ10 เหรียญ10 เหรียญก็คือ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่อัปเกรดได้10 เหรียญก็อยู่ที่ประมาณ ถึง390นะครับแล้วแต่ค่าเงินณตอนนั้นนะครับก็จะมี10 เหรียญ25 เหรียญ50 เหรียญแล้วก็ตามที่100 เหรียญ500 เหรียญ 1,000 เหรียญนะครับก็แล้วแต่เราจะอัปเกรดนะครับขั้นตอนแรกต้องเริ่มที่10 เหรียญก่อนเสมอครับ นะ เราสามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับขั้นตอนในการอัปเกรดก็สามารถที่จะดูวิดีโอถัดๆไปครับหรือติดต่อสอบถาม upline ผู้แนะนำมาได้เลยครับ อันนี้ครับก็คือขั้นตอนในการ อัปเกรดเป็นสมาชิก Member นะครับ ต่อไปก็จะเป็น Future Ad Pro Future Ad Pro นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการโฆษณาครับ เราซื้อโฆษณามาแล้วเราก็คลิกแล้วก็จะมีรายได้กลับคืนมาให้เรานั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับศึกษาในวิดีโอถัดๆไปนะครับ เราจะมาดู เมนูหลักๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Your Team นะครับ ก็คือเขาจะบอกว่าทีมของคุณเนี่ยมีใครบ้างนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะบอกเกี่ยวกับ เพื่อนที่มาสมัครกับเรานะครับ ว่าเราเนี่ยมีเพื่อนมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็จะมีแผนผังการรายได้อะไรมีให้หมดนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกตามข้อมูลต่างๆของเรานะครับ เวลาที่มีเพื่อนสมัครมาใหม่ก็จะ ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ว่าเพื่อนคนนี้ลงทะเบียนมาแล้วฟรีหรือไม่ฟรีมีอีเมลเบอร์โทรภาษาอะไรอยู่ที่ไหนก็จะบอกตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น Account ใหม่ของผมที่ผมสมัครนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิด Account เก่าให้ดูว่ามีคนสมัครเข้ามาแล้วเป็นยังไงนะครับ โอเค ต่อจากนั้นก็ ดูที่ เมนูนี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ รางวัลของเรานะครับ ถ้าหากว่าเราสามารถทำได้ตามโปรโมชั่นของเขาเนี่ย เขาก็จะมีรางวัลให้ทั้งโทรศัพท์มือถือ โน้ตบุ๊ก iPad ได้ท่องเที่ยวได้รถ โอ้โห Audi นะครับ โอเค ก็ลองศึกษาดูแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นดาวน์โหลด ตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะดูข้อมูลของ futurenet นะครับ สามารถที่จะกดดาวน์โหลดทั้งเป็น ข้อมูลต่างๆ ทั้งวิดีโอไฟล์เสียงหนังสืออะไรมีให้หมดเลย เราสามารถที่จะกดแล้วก็เข้าไปโหลดได้นะครับ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด และภาษาอื่นไม่มีภาษาไทยครับผม ต่อจากนั้นครับ เมนูนี้สำคัญมากสำหรับใครที่ สมัครเข้ามาฟรีนะครับ แล้วผ่านไปเวลาสักวัน 2 วัน 3 วันหลังจากที่เราเล่นแล้วเนี่ยครับ เราดูตรงนี้ก็จะแจ้งข้อมูลในการ ใช้งานของเราว่าเราเนี่ยมี point เท่าไหร่ มีคะแนนเท่าไหร่ เราได้เงินเท่าไหร่นะครับ ก็แล้วแต่บางทีถ้าเล่นน้อยเล่นมากมันก็จะ 0.50 0.20 อะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่า ใครที่จะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับการเล่นนะครับ ว่าคนนั้นเล่นมากน้อยแค่ไหนใช้ระยะเวลาชั่วโมงมากแค่ไหน แล้วก็คลิกทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับของแต่ละบุคคลนะครับ การรับ add เพื่อนก็เป็นกิจกรรมรวมตรงนี้ด้วย ก็ทำให้เราเนี่ยได้รับ add เพื่อนคุยกับเพื่อน หรือว่า add โชว์แชร์ โพสต์อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะได้หมดเลยโอเคนะครับ ต่อจากนั้นก็การลงโฆษณาตัวนี้ยังไม่เป็นเมนูที่ไม่สำคัญนะครับ เพราะว่าเราคงยังไม่ต้องลงโฆษณากันนะครับ ส่วน Product ตรงนี้นะครับ Product ตัวนี้จะเป็นของบริษัทนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะใช้เนี่ยต้องอัปเกรดเป็น VIP Member ก่อนนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่ 10 เหรียญนะครับ อย่างที่ผมได้อธิบายไปนะครับว่า ในเรื่องของ Business นั่นเองนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าลงที่ 10 เหรียญ 25 เหรียญ 50 เหรียญตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถที่จะใช้ Product ของ futurenet ได้นะครับ มีอะไรบ้าง เอาเรามาดูกัน Landing Page ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปใช้ Landing Page ของบริษัทได้นะครับ ด้วยคะแนน point ที่เรามีเนี่ยครับก็จะบอกว่าเรามีคะแนน point เท่าไหร่ถึงจะใช้ได้ แล้วก็เนี่ยครับก็จะมีคะแนน point ตรงนี้บอกนะครับ ก็จะมีรูปแบบให้เราเลือกอยู่หลายรูปแบบอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่ ต้องการจะใช้ก็อัปเกรดซะนะครับ แค่ 300 กว่าบาท 400 นะครับ โอ้เหล้าขวดเดียวยังซื้อไม่พอเลยผมว่านะ โอเค ทีนี้ เรามาดูอีกอันหนึ่ง Momentum System นะครับ ก็จะคล้ายๆกันแต่อันนี้จะเป็นวิดีโอนะครับ มีวิดีโอแล้วก็มีระบบตอบกลับอัตโนมัติด้วยนะครับ ทั้ง landing page แล้วก็ตัวอันนี้นะครับ landing page ก็มีระบบตอบกลับอัตโนมัติหรือ auto responder นั่นเอง แล้วก็ momentum นะครับ system ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราสามารถจะคลิกเข้าไป แล้วก็เข้าไปเล่นใช้งานได้ตรงนี้นะครับ ก็จะมีระบบหน้าตาสวยงาม เราสามารถที่จะนำหน้าเพจเนี้ย ไปแนะนำหรือไปโปรโมทเราก็จะ ได้สมาชิก ของเราเองนั่นครับ แล้วก็สามารถที่จะเก็บ list รายชื่อเป็นอีเมลได้ด้วยนะครับ ก็จะมี Future Cloud ตัวนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการฝากไฟล์นะครับ เราสามารถที่จะฝากไฟล์ไว้ให้กับบริษัทหรือระบบนี้ได้นะครับ ก็จะมีการเสียค่าบริการรายเดือนต่างๆ ตามนี้นะครับ ทั้ง 2.5 เหรียญ5 5เหรียญนะครับ 10 เหรียญหรือ 15 เหรียญก็แล้วแต่เรา ซึ่งแล้วแต่ความจุนะครับ ทั้ง 10 จิก 20 จิก 30 50 จิก หรือก็ 100 จิก อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมอธิบายคร่าวๆนะครับ ตรงนี้ต่อมาก็จะเป็น Video Production นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับวิดีโอนะครับ เป็นวิดีโอตัวอย่างที่เขาให้เราเนี่ย เอาไว้ใช้งานแล้วถ้าสมมุติเราต้องการที่จะใช้เขาก็จะ ใส่ข้อมูลหรือทำข้อมูลให้เราอะไรประมาณนี้นะครับ นี่เขาจะมีตรงนี้นะครับ อันนี้สำหรับใครที่สมัครเป็น member นะครับ ใครที่ใช้ระบบมือถือนะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะครับ ด้วยทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ก็คือสามารถโหลด futurenet นะครับ ตรงนี้ ก็จะมีแอปว่า futurenet Your Social App นะครับอันนี้ก็เป็นของ iOS นะครับ แต่ถ้าเป็นของ Android นะครับ ก็จะเป็น futurenet Your Social App นั่นเองนะครับ สามารถโหลดแล้วก็ล็อกอินเข้าใช้งานได้เลยนะครับ ตรงนี้ ระบบตรงนี้ก็จะหมดไปนะครับ คุณสมบัติส่วนใหญ่นะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค ถ้าหากมีข้อสงสัยนะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลกับผู้แนะนำหรือตามข้อมูลที่ผมได้ฝากไว้ใน วิดีโอหรือใต้วิดีโอและตามข้อมูลต่างๆนี้ได้นะครับ ผมว่านี่คือโอกาสนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการที่จะสร้างรายได้ หรือต้องการมีชุมชนใหม่อย่างผมเองนะครับ ปกติใช้ Facebook แต่วันนี้นะครับย้ายบ้านมาที่ futurenet นะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับ